ที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับ จะมีเห็ดงอกนะครับ ผมเห็นวันนั้นน่าจะมีคนเก็บไปแล้ว เนี่ยเขาจะมีต้นตะเคียนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้นตะเคียนไม่ใช่ประเด็นนะครับ ต้นที่สำคัญที่สุดก็คือต้นยางนาครับ ตรงนี้ วันนั้นเห็นเป็นขาวๆ นี่นะครับ เดี๋ยววันหลังก็น่าจะมีนะ เป็นเห็ดละโงกนะ อันนี้น่าจะใช่ มันกำลังเป็นไข่อยู่นะครับ อันนี้อันหนึ่งกำลังเป็นไข่อยู่ เขาไม่ให้แตะนะ แตะไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกนะ กำลังเป็นไข่อยู่ นี่ครับ เป็นไข่อยู่ เป็นไข่นะครับ เป็นไข่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นเห็ดงอกออกมาตอนไหนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ จบคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อน